คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อตอบสนองความฟิน และสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ดีเลนยังคงนั่งนิ่ง เมื่อโดนคำถามแทงใจดำจากเพื่อนสนิท นั่นน่ะสิ หากต้องเสียเขาไปจริงๆ เราแน่ใจแล้วเหรอ ว่าจะอยู่ได้ โดยที่ไม่มีเขา อยู่ได้จริงเหรอ มีคนรอเสียบอยู่นะเว้ย ไอ้พี่ต้นอะไรนั่น เห็นว่าเขาชอบอาร์มมานานแล้วนะ นานเหมือนกันแล้วนะเนี่ย กราฟแกล้งพูดกระตุ้นให้ดีเลนได้เข้าใจความรู้สึกของตัวเองสักที ไม่รู้ดิวะ ดีเลนยังคงลังเลในความรู้สึก แต่อีกเรื่องที่เขากังวลก็คือ เรื่องของพี่ชาย คุณพี่จะผิดหวังในตัวเรามากแค่ไหน ถ้ารู้ว่าน้องชายสุดที่รักชอบผู้ชาย เดี๋ยวฉันจะโทรไปบอกไอ้พี่ต้นนั่นว่า กราฟพูดกระตุ้นอีกครั้ง และครั้งนี้ก็ได้ผล ดีเลนรีบเร่งฝีเท้าตามอัชวินที่เดินจ้ำอ้าวไปก่อนหน้านี้สักพักแล้ว แต่ก็พอมองเห็นหลังอยู่ไวๆ แต่คนตัวสูงเดินเร็วเกินกว่าที่เขาจะทำทัน อาม ดีเลนตัดสินใจตะโกนเรียกชื่ออีกคนอย่างดังจนทุกคนในบริเวณนั้นหันมามองกันหมด อัชวินหยุดชะงักตามเสียงเรียกของคุณชาย แต่ก็ยังไม่ได้หันกลับไป เพราะยังรอฟังคำอธิบายจากปากของอีกฝ่าย ไม่ว่ามันจะคืออะไร ก็พร้อมจะรับฟังเสมอ มันไม่ใช่นะ ครับ ว่าไงนะครับ เนี่ยนะ คือคำอธิบายของคุณ คือ ดีเลนอึกอัก พร้อมถอนหายใจใหญ่ เขายกมือขึ้นลูบท้ายทอยไปมา ในหัวก็นึกเรียบเรียงคำพูดมากมาย อัชวินหยุดรอฟังอยู่พักหนึ่ง ก่อนคิดว่าคงไม่ไหวที่จะรอฟังอีกต่อไป เพราะคงไม่ได้รับคำตอบอะไรจากปากของคุณชายคนนี้ เขาจึงตัดสินใจ ก้าวเดินออกไปข้างหน้า เดินต่อไปข้างหน้าซะยังจะดีกว่า อาม จริงๆแล้วฉันก็ ชอบนายอยู่แหละ แต่ ทันทีที่ถูกเรียกไว้อีกครั้ง และได้ยินคำพูดจากปากคุณชายเต็มๆ อัชวินหันหลังกลับมาในทันที ก่อนจะรีบเร่งฝีเท้า วิ่งกลับมาหาอีกฝ่ายด้วยความเร็ว อัชวินโผเข้ากอดดิเรนด้วยความตื่นเต้นดีใจสุดขีด แล้วใช้กล้ามแขนแกร่งโอบรัดเข้าที่เอวบาง ก่อนยกร่างของอีกคน ที่ตัวไม่ได้เล็กไปกว่าเขามากมายนัก แต่กลับถูกยกขึ้นเหมือนกับยกตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆยังไงอย่างนั้นเลย อาม นี่มันมหาลัยนะ ไม่ใช่ที่บ้าน วางลง วางฉันลงเดี๋ยวนี้ อัชวินเอาหน้าซุกไซแล้วสูดดมเข้าที่หน้าท้องของดิเลน ก่อนวางลง อย่างนุ่มนวล ก็อามดีใจนี่ครับ คุณชายบอกว่าชอบอาม จริงๆเหรอครับ เขาเผยรอยยิ้มกว้างจนแก้มจะฉีกไปถึงใบหู ไม่มีใคร ยอมให้คน ที่ไม่ชอบทำแบบนี้หรอกนะ คุณชายดีเลน เอ่ยซ้ำย้ำให้ชัดเจนอีกรอบ อัชวินโน้มกายเข้ามาชิดกายของอีกฝ่าย ก่อนส่งสายตาหวานซึ้งแล้วก้มลง หมายจะจุมพิษ แต่กลับถูกดีเลน ยกมือขึ้นปิดปากเอาไว้ในทันที หยุด อาม ปล่อย ขอโทษครับ นายยิ้มหวานยังคงส่งยิ้มไม่หุบปากเลย ปากบานหมดแล้ว เลิกยิ้มสักที ดิเลนหน้าแดงทุกทีที่เห็นรอยยิ้มแบบนี้ของเขา เอ้ย ไอ้คุณชาย เรียนเช้านะเว้ย ไม่ใช่เรียนบ่าย กราฟที่เพิ่งเดินตามมาไม่นาน มาถึงได้ก็ตะโกนเรียกเพื่อนรักให้รีบเข้าไปเรียนก่อนที่จะสายไปมากกว่านี้ ดิเลนรีบผลักอกแกร่งของร่างสูงออกไปจากตัวของเขา ก่อนหันกลับไปแล้วเดินตามหลังกราฟเพื่อไปเข้าเรียน แต่แอบหันกลับมาส่งยิ้มเล็กๆให้กับอาชวินที่ยังคงยืนยิ้มแก้มปริมองตามอีกคนไปเข้าเรียนจนสุดสายตา แค่คำว่าชอบ ผมก็พอใจแล้วครับคุณชาย หวังว่าอีกไม่นาน คงได้ยินคำว่ารัก จากปากของคุณชายนะครับจบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ